แล้วเซร์คิโอ รามอสก็เดินทางมาถึงตอนจบกับราชันชุดขาว 16 ฤดูกาล 671 นัด 101 ประตู 40 แอสซิสต์ตบท้ายถ้วยแชมป์อีก 22 โทรฟี่ ทั้งหมดคือหลักฐานความยิ่งใหญ่ระดับตำนานของเอลกัปปิตันแห่งเรอัลมาดริด ทว่านอกจากความสุดยอดเป็นที่ประจักษ์ในสนามแล้ว อีกหนึ่งภาพจำตลอด 16 ปีในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวคือคาแรคเตอร์ส่วนตัวที่โคตรเฟี้ยว และพร้อมเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ตัวเองตลอดเวลาครับ ย้อนกลับไปปี 2005 รามอสในวัย 19 ย่าง 20 ตบเท้าเข้ามายังสโมสรแห่งนี้โดยลุคไอ้หนุ่มผมม้ายาวสลวย กับที่คาดผมคู่ใจยามลงสนาม อีกอย่างตอนนั้นเรือนร่างของหมอนี่ยังใสๆ มีรอยสักแค่ไม่กี่จุด แต่เมื่อผ่านพ้นช่วงวัยรุ่นซีซั่น 2012 รามอสตัดสินใจพลิกโฉมตัวเองครั้งใหญ่ด้วยการไถ undercut และปาดเป๋เป็นครั้งแรก ที่เพิ่มดีกรีความฮอตคือเจ้าตัวเริ่มไว้หนวดเคราแถมยังไปตีบวกศิลปะบนเรือนร่างต่อเนื่องไทม์ไลน์ดังกล่าวเทียบกับตอนมาใหม่ๆนี้แทบจะคนละคน จาก undercut ถัดมาเพียงปีเดียว ไม่รู้อะไรเข้าฝันพี่มอสให้ย้อมทองทั้งหัวซะอย่างนั้น ประเด็นคือนับตั้งแต่ฤดูกาล 2015 เป็นต้นมา ดูเหมือนเซร์คิโอจะเปลี่ยนลุคปรับแนวให้ทันตามเทรนด์แทบทุกปีครับ ทั้งตัดสั้น buzz cut สุดเท่ฉบับทหารเมกัน รองทรงกันลายเฉียงตามกระแสวินเทจ กระทั่งเซ็ตตั้งตรงเหมือนเดวิดเบคแฮมหรือจะเนียบๆแบบเดอะควิฟนี่มีหมดทุกสไตล์ หากแต่ที่เซอร์ไพรส์และสร้างเสียงฮือฮาสุด คือหลังโลกฟุตบอลหยุดชะงัก และนักเตะต้องกักตัวนาน 3 เดือน เนื่องจากผลกระทบของโรคระบาดช่วงต้นปี 2020 จู่ๆรามอสก็ปรากฏตัวพร้อมลุคปล่อยเซอร์ทั้งหนวดเคราและเผ้าผม เมื่อได้ไว้ยาวในรอบหลายปี คราวนี้เหมือนว่าแกจะกลับมาติดใจอีกครั้ง เพราะนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบัน พี่มอสก็ปล่อยเลยตามเลย ชนิดที่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นนักบอลแล้วเดินสวนกันข้างนอกนี่มาเฟียสเปนชัดๆ ยังไม่นับรอยสักที่หากถอดเสื้อขึ้นมาก็แทบไม่เหลือช่องว่างแล้ว จะว่าไปภาพลักษณ์บุคลิกและตัวตนเหล่านี้ บวกกับประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวกับทีมมากว่า 16 ปีเต็ม มันได้ถูกรวมเป็นองค์ประกอบที่หล่อหลอมให้รามอส กลายเป็นเอลกัปปิตันผู้มีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวสูงมากๆครับ คือจะอดีต ปัจจุบันจนถึงอนาคต ผมคนหนึ่งจินตนาการภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีใครสวมปลอกแขนเรอัลมาดริดแล้วน่าเกรงขามเท่าเซร์คิโอ รามอส ปิดท้ายกับแฟนบอลอย่างเราๆ ถ้าใครทันเห็นหมอนี่ตั้งแต่สมัยไอ้หนุ่มผมม้า มาจนถึงกัปตันมาดเจ้าพ่อ ได้เห็นเด็กคนนี้ชูเสื้อวันเปิดตัว จนถึงช่วงเวลาแห่งการอำลาในฐานะโคตรตำนาน ยินดีด้วยครับ คุณไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ